เฮ้ยไปไหนไปไหน
นะแล้ว
มานี่แล้ว
ฮะ
ยายฝาแฝดที่เขาออกมาเล่นกับมันเด็กๆสองคน ชอบ เขามีที่คาดผม หนูนี่เมื่อวานยิ้มอ่ะจะไปเอาของเขาที่
น้องเบล
หนูจะไปไหน
มันวิ่งมาหาพ่อ
อืม
ไปกินไปกินคุยเขาพักใหญ่ๆ
ก็ย้ายไปแล้ว
ไปยาแล้วเหรอ
เปล่า
ตัวมันรุมๆมันเนี่ย
ลุมเหรอลุมก็กินยา
เออหรือกินยาแก้ไข้แล้วนะ
ใครบอกมึง
น้องเบลเอ้ย
อาบน้ำมาเย็นๆมาจับ
อ๋อเหรอ
ไงอาโกจับ
ไม่ลุมล็อก
ไม่ลุมนะ
ไม่รุมเหรอเออแสดงว่ามือหนู
บ้า
ก็ตัวตัวหนูมันนั่นเหรอ
มึงเพิ่งอาบน้ำออกมาเย็นๆ
เออว่าไงครับโอ้โอ้
แต่ว่า มาหลัง
วันนั้นอยู่เอากลับไปปะ
ไม่รู้ว่าไปดูในตู้มี
อาโกมีขวด ตาแก้ไข้ใช่ไหม
หมดอายุยังอ่ะ
ยังไม่ได้เปิดนะมั้ง
มันต้องดูด้วย
ใครเอามาให้
นมนี่มันกินได้ป่ะชงนาน
ได้
อย่านานๆเลยลูก
งั้นงั้นไปหา
เราอุ้มไปลูกไป
นานๆ นานๆเลยลูกอ๋อ
มานอนเค้งเค้ง ไป
อ่ะ
ไปหาแม่
มันไม่เจ็บอ่ะลูก
นี่
<laughs>
อ๋อเห็นยายแฝ